นี้นะครับ ทำมาใส่สำหรับตัว Mitsubishi Xpander Cross พอดีนะครับ เฉพาะ Xpander Cross เลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง TatumRack ครับผม วันนี้นะครับพาทุกท่านมาดู rack ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับผมเป็นตัวแร็คหลังคา หน้าเทบางนะครับ ตัวนี้ครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้นะครับ ทำมาใส่สำหรับตัว Mitsubishi Xpander Cross พอดีนะครับ เฉพาะ Xpander Cross เลยนะครับเอ่อตัวขาจับเนี่ย เราจะไม่ใช้คานแล้วนะครับ ตัวแร็คหลังคาในตัวนี้เราไม่ใช้คานนะ เราจะทำความกว้างมาให้มันจะเลยราวออกมาครับ แล้วแล้วพอวางคร่อมปุ๊บเราใช้ตัว U ล็อกด้านล่างเลย เป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือทำให้กว้างกว่าตัวราวนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็จะวางคร่อมแล้วใช้ตัว U ล็อกเลยครับ แบบนี้ครับ ลดความสูงลงนะครับสำหรับใครที่ชอบเตี้ยๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับแถมด้านข้างนะครับ เรายังมีตัวติดสำหรับตัว awning หรือตัว flysheet นะครับ ติดไว้ทำไว้ให้เลยนะครับ support สำหรับใครที่ต้องการติดตัว awning หรือตัว flysheet นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ แบบนี้นะ นี่ด้านหน้าก็สวยแบบนี้นะครับ ช่วยตัดลมดีมากนะ ตัวด้านหน้านะครับยังมีจุด support สำหรับใส่ตัว fairing นะครับ ช่วยลดเสียงนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ทำไว้นะ ตัวด้านบนยังใส่ ตัว rack จักรยานได้อีกสองคันนะครับ แบบนี้เลย ครับผมแบบนี้ครับนี่เราหล่อแบบนี้เลย และท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยครับ เบอร์โทรศัพท์ทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ